เลยครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ย Adidas เนี่ยเขาจะมี ฮีโร่ เอส เค ยู อยู่สอง สองตัวนะครับ ก็คือ หนึ่ง คือ Ultra Boost ที่ออกแบบมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า นะครับ ที่เขาตอนนั้นเขาบอกว่าเป็นอะไรนะ The Greatest Running Shoe Ever นะฮะ
ใช่ ใช่ครับ
ซึ่งมันก็พัฒนาไปไกลมากจนจนถึงปีนี้มันก็มี Ultra Boost สองพันยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ดด้วย
จริงๆ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดก็มีรุ่นใหม่ทุกปีนะครับ
อ่าใช่
ทีนี้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในปี สองพันยี่สิบ ก่อนเขาเอาไอ้เทคโนโลยี
อ่ายี่สิบ
Future Craft เนี่ย เอาออกมาวางขายเป็นครั้งแรกผมไม่แน่ใจ
ใช่
สิบเก้า หรือ ยี่สิบ
ที่จริงมันประมาณเอาจริงๆประมาณสิบเก้าเนี่ยแหละประมาณสิบเก้า
อ่าสิบเก้ายี่สิบ ซึ่งจริงๆ ไอ้ Future Craft เนี่ยมันคือไอ้พื้นข้างล่างเนี่ยครับซึ่งก่อนหน้านี้มันเป็นแค่คอนเซ็ปต์ sneaker เฉยๆ
เป็นคอน ใช่
ก่อนที่เขาจะผลิตออกมาแล้วจำหน่ายอย่างในวงกว้างนะครับ มันตอนแรกเขาไม่ได้คิดจะออกจำหน่ายเป็นแค่เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรโปรเจกต์ทดลองของทาง Adidas นะครับ
ใช่ ใช่ คือเอาจริงๆหน้าตาตัวเนี้ยตัว Future Craft เนี่ยมันจะเป็นอารมณ์เหมือนสปริงที่เอาไว้รับแรงกระแทกแทนบูสนะครับ
อืม อ่า มันมัน มันคือ มันคือถูกผลิตโดยเทคโนโลยี ทรี ดี Printing อ่า
ทรี ดี ใช่ทรี ดี Printing
ซึ่งก่อนหน้านี้ไอ้ Future Craft เนี่ย โฟร์ ดี เนี่ย มันออกมาเนี่ยราคาหมื่นกว่าบาทเลยหมื่นสองหมื่นห้าอะไรอย่างนี้เลย
หมื่นสองใช่อันนั้นคือราคาป้ายนะ
อ่าแล้วก็
ราคาป้าย
Ultra Boost เนี่ยผมเข้าใจว่าจะอยู่ที่ประมาณ หกพันห้าร้อย ถึง เจ็ดพัน
ใช่
ทีเนี้ยเอา Upper Ultra Boost มาบวกกับ
กับพื้น
พื้นเอาอ่าพื้น โฟร์ ดี ก็เลยเรียกว่า Ultra โฟร์ ดี นะครับ อยู่ที่ราคา
ใช่
แปดพัน บาท
แปดพันบาท
ซึ่งผมว่ามันอยู่กึ่งกลางพอดี
ใช่
มันอยู่กึ่งกลางระหว่าง Ultra Boost กับโฟร์
บูสกับโฟร์
ดีแต่ว่ามันได้ความสวยงามของ
ดี ใช่
Upper Ultra Boost และได้พื้นของ
ความ
โฟร์ ดี ซึ่งผมว่ามันเข้ากันมากเลยนะ
ที่มันแบบ ใช่
อืม
มันมีความเป็นแบบ futuristic ในตัวอยู่ด้วยเหมือนกันในความที่มันคือทรีดี Printing
อืม อ่าก็ Ultra เรียกได้ว่า Ultra เรียกข้างบน โฟร์ ดีเรียกข้างล่างอ่า
โฟร์ดีก็เลยข้างล่างใช่
ถ้าเป็น Ultra Boost ก็คือข้างล่างเป็น Boost นั่นเอง
บูสใช่ถูกต้องนะครับผมซึ่งราคาดีมาก แปดพัน บาท
มีสองสี
บอกเลยว่ามีสองสีให้เลือกด้วยกัน
อันนี้ Triple Black
ใช่อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ Black Solar Red นะครับใช่
Solar Red ใช่ไหม มันจะออกแนวออกส้มๆหน่อย
อ่าใช่
แดงอ่อนนะครับ ซึ่งสีนี้จะค่อนข้างวิ่งกว่า
ใช่ดูวิ่งดูรองเท้าวิ่งมาหน่อย
เขาเรียกสีสีจะดูวิ่งกว่านะ
ดูวิ่งกว่า
ก็ใครที่ชอบสีแซ่บๆก็ต้องอันนี้นะฮะแต่ถ้าสมมติสไตล์มินิมอลหน่อย
ใช่ครับนี่ แล้วก็โซจะหน้าตาแบบนี้
ก็ต้องสีดำอ่าให้ดูเอาโซเหมือนกันไหมฮะเอาโซสีเดียวกัน
เหมือนกันเลยเอ้ยใกล้เคียงกันใกล้เคียงกัน
สีใกล้เคียงกันนะครับอ่าเอาโซของ
ใกล้เคียงกัน นะครับ
โฟร์ ดี
สำหรับ แปดพัน บาทได้ โฟร์ ดี มาด้วยถือว่าคุ้มมากๆใช่
ได้ Ultra Boost Flyknit มาด้วย นะครับ
พานิตเขาเรียกพานิต
เอาพรามเอาพรามโอ้โหผมขอไปนะ
พานิตอย่าเรียกอย่า
ผมขอไปทุกท่านเลยขอไปแฟนอาดิดาสทุกท่านนะครับ
อย่า อย่าเรียกอย่าเรียกพานิตอย่าเรียกพานิตเดี๋ยวไปโดนเดี๋ยวไป โดน
Primeknit Primeknit นะฮะ
พานิตนะครับผม
อ่า
ซึ่งหน้าตาพานิตเนี่ยจะเป็นหน้าตาพานิตคล้ายๆกับ
แล้วก็
Ultra Boost ตัวแรกเลย
อืม
ใช่ Ultra Boost หนึ่งจุดศูนย์ สองจุดศูนย์ ก็จะเป็นหน้าตา
เหมือนเอามาผสมกันครับลุงเต๊ะ
ใช่มันจะเป็นผสมกัน
อืม ซึ่งสวยงามนะ แล้วก็ข้างในก็มี insole
ดูดีมาก
ตามปกตินะฮะ
ใช่ครับ
Ortholite
อ๋อและนี่ขอเกริ่นไว้นิดนึงผมเพิ่งโพสต์
ใช่ไหม ว่า
ทางทีม SEEK Thailand ได้เพิ่งโพสต์ไปวันนี้นะครับ จะได้เห็นกันแน่นอนเดือนหน้านะครับ Ultra Boost ยี่สิบเอ็ด นะครับ ถ้าใครสนใจสำหรับรองเท้าวิ่งตัวล่าสุดของ
อืม
Adidas รุ่นนี้นะครับ
หลังจากนี้
ไปดูกันได้ไปติดตามกันได้ที่เพจแล้วก็ ไอ จี ของ SEEK Thailand ได้เลย
คิดว่าเดือนหน้าน่าจะได้เห็นหน้าตากันนะครับ
น่าจะได้เห็นแล้วน่าจะได้เห็นกันแหละ ถ้าเห็นรูปเห็นวิดีโอเห็นอะไรพวกนี้เนี่ยลองดูเลยบอกว่าของดีแน่นอน
ตอนนี้ นะ ครับ ความตื่นเต้นหลังจาก
นะครับ
Ultra โฟร์ ดี แล้วจะมี
เอา
ยู บี ยี่สิบเอ็ด
ใช่ซึ่งบอกเลยว่าแบบเขา
นะฮะ
proud to present มากๆสำหรับรุ่นนี้นะครับ
โอเคสองตัวนี้มีอะไรเพิ่มเติมไหมฮะไซส์มีไซส์อะไรบ้างครับเจ๊
อ่ะ ไซส์เนี่ยครับบอกเลยว่าครอบคลุมมากๆ หก ยู เค จนถึง สิบเอ็ดจุดห้า สำหรับสีดำล้วน
อ่า
แล้วก็หก ยู เค จนถึง สิบเอ็ด สำหรับจนถึง สิบเอ็ด ยู เค สำหรับสี Black Solar Red คู่นี้นะครับ
ครับผม
ไปกดกันได้
บางสีบางบางไซส์หมดแล้วนะฮะบางไซส์ต้องรีบต้องรีบจับรีบจองกันนะฮะเพราะว่ามาสินค้าเนี่ยมีจำนวนจำกัดนะครับแล้วก็
ใช่ครับบางไซส์หมดแล้ว ใช่ครับผม ใช่ครับ
คิดว่าอาจจะบางไซส์คนอาจจะเป็นที่ต้องการนะครับเช่นไซส์ไซส์ที่ใหญ่มากๆที่หายากนะครับ
ใช่ครับ ซึ่งอย่างตัวนี้นะครับ มีขายทั้งที่ในเว็บไซต์ seek thailand dot com แล้วก็ที่หน้าร้านทั้งสามสาขา
อืม ครับผม
นะครับ นอกจาก Ultra โฟร์ ดี แล้วอ่ะอย่างที่บอกว่าปีนี้จะเป็นของ Ultra Boost ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมอ่ะ
นี่ดูกล่องเขาหน่อย
ให้ดูกล่อง
ครับผม
นะครับผม
กล่องเท่มากนะ
ใช่กล่องเท่มาก นี่คือเป็นตัวเหมือนเป็นตัวส่งท้ายปี สองพันยี่สิบ
ครับผม
นะครับ กับ ยู บี ยี่สิบ NASA Edition อ่ะ NASA ตรงไหนให้ดูที่ข้างในเลยนะครับ
อืม
ข้างในนี่เขียนเลยว่า NASA นะครับ ซึ่งเป็นโปรเจกต์อันนี้เป็นหนึ่งในโปรเจกต์สุดท้ายที่เป็นโปรเจกต์พิเศษที่ทำร่วมกับ
เอาเนี่ย
NASA
ครับผม
นะครับ ซึ่งบอกไว้ก่อนว่านอกจากในตัว Ultra Boost ยี่สิบ ที่จะมีเป็นตัว NASA แล้ว ยี่สิบเอ็ด ก็มีเหมือนกันอันนี้ขอเกริ่นไว้นิดนึง
ครับ มันคือโปรเจกต์ที่เขา ส่งรองเท้า
ส่งรองเท้าไปทดลอง
ที่อวกาศ
ที่อวกาศจริงๆเลย
แล้วส่งกลับมานะฮะ
ใช่ว่าแบบรองเท้ามันใช้ได้ดีจริงๆหรือเปล่า
ส่งไปทำอะไรก็ก็ไม่รู้แหละแต่ไปอวกาศมาแล้วพูดนะ
เออ ใช่
นะฮะ
นะครับ
แล้วก็คุณดูกล่องนะครับ
ซึ่งบอกเลยว่า ดีมาก
อยากให้ทุกคนได้เห็นกล่องของเขานะฮะอันนี้กล้องเห็นชัดนะ
กล่องแบบ detail นี้แบบสุดยอดมาก
อ่า ก็จะมีโลโก้
นะครับ
NASA อยู่นะฮะอย่างที่คุณเต้บอก
ใช่โลโก้นะครับแล้วก็ข้างหลังนี่
ตัวนี้ตัวนี้อะไรครับ
ตัวนี้น่าจะเป็น Aerospace อะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละ
อ่า ข้างหลังเป็นไงฮะ
นี่ข้างหลังนี่ชัดมากเลย To the moon and beyond
อ่า
นะครับบอกเลยว่ารองเท้ารุ่นนี้ผ่านอวกาศมาแล้วจริงๆนะครับ
แล้วก็ตัวกล่องนะครับจะเป็นกล่องแบบลิ้นชักเป็นอย่างนี้นี่
ใช่กล่องลิ้นชักซึ่งพิเศษมากเลยนะ บอกเลยว่ารองเท้าที่เป็นแบบตัวพิเศษพิเศษเนี่ย กล่องเนี่ยจะมาเป็นหน้าตาแบบนี้เลย คือจะเป็นกล่องลิ้นชักออกมาเลยนะครับ
ดูกระดาษแล้ว บ้าไปแล้ว มีลายมีปริ้นอะไร
แล้วก็ detail เนี่ยก็จะมาชัดมากเลย นี่ นี่มีเขียนไว้เลยนะครับ Boost Technology tested in ไอ เอส เอส Microgravity Lab ก็คือผ่านสถานีอวกาศนานาชาติมาแล้ว
ไม่ธรรมดา
International Space Station
อื
ครับ ผ่านการทดสอบมาแล้วนะครับ
ม
บอกเลยว่าดีแน่นอน ไม่ว่าจะใช้บนโลกหรือนอกโลกก็ใช้ได้ดีหมด
ไหนผมขอผมขอสัมผัสหน่อย
ใช่
มันเยี่ยมเลยนะ
แล้วก็ detail เนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยจะเน้นสีเงินเป็นหลัก ซึ่งสีเนี่ยก็จะเป็นอารมณ์แบบเหมือนสีชุดเอ่อชุดกันความไอชุดกันความร้อนกันหนาวของชุดอวกาศใช่
อืม ชุดอวกาศ อืม ซึ่งบูทสีเงินอย่างเงี้ย ไม่ได้หาง่ายๆใน Ultra Boost รุ่นไหนเลยก็ตาม
ใช่ เพราะปกติเนี่ยบูทจะเป็นสีขาว แต่ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสีเงิน
ใช่ หลายๆคนอาจจะชอบสีดำอะไรเงี้ย แต่ว่าสีเงินเนี่ยผมไม่เคยเห็นเลยนะ ที่ที่มันสวยขนาดเนี้ย แล้วก็ texture อยากให้ดู
ใช่
texture ของมันใกล้ๆครับทุกคน
ลองดูเลย
อ่า เนี่ยฮะ มันจะเป็นบูทที่เคลือบสีเงินมาแล้ว ซึ่งผมว่ามันจะทำให้บูทมันเลอะยากขึ้น แล้วเรื่องเหลืองเนี่ยไม่ต้องกลัวเลย หลายคนอาจจะกลัวอ่ามันจะไม่เห็นนะครับ
มันจะไม่เห็นแน่นอน ครับผม
นะครับ
แล้วก็เนี่ยอย่างที่บอกข้างในเนี่ยก็จะมีไอ้ insole ข้างในก็จะเขียนว่า NASA นะครับ แล้วก็ตรงลิ้นเนี่ย ขอนี่เลยอยาก proud to present มาก
อีกฝั่งหนึ่ง
เพราะว่าลิ้นของทั้งสองข้างเนี่ยไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน อ่า หยิบออกมาก่อน
ไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกันอ่ะนี่ จะเป็นตาสองแบบ นะครับ ตรงนี้อ่ะชนกันหน่อย นะครับ เป็น Adidas Aerospace นะครับ แล้วก็ตาเหมือนเหมือนตา
อืม
หน้าพระจันทร์
ผมว่ามัน detail มันค่อนข้างแน่นปั๊บเหมือนกันเนาะโอเค
เยอะมากแน่นมากแน่นมากซึ่ง
ได้ครับ
ซึ่งในตัวนี้เนี่ยก็
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับคุณเต้
ราคาราคาดีเหมือนราคาเนี่ยบอกเลยว่าพิเศษขนาดนี้ราคาดีมาก หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง
โอ้ ถูกนะ
หกพันห้าร้อยบาทเท่านั้นเอง
ถ้าเทียบกับแปดพันกับหกพันนี่อันนี้ถูกเลย
ใช่อันนี้ถูกเลย เพราะว่าแบบ
ครับ
detail เยอะ แล้วเป็นงาน collaboration ด้วย เป็นงานที่แบบผ่านที่ว่าแบบ NASA approve แล้วว่ารองเท้าใช้ได้ดีจริง
อืม เราได้เป็น ยูบี
นะครับ
ยี่สิบ ไป เป็นเป็นบูธที่
ใช่
บูธที่ได้รับผ่านการพัฒนามาแล้วนะครับ อ่า
ใช่ ซึ่งบอกเลยว่าของดีจริงๆ
อ่า ตัวสุดท้ายที่เราพูดถึงกันพระเอกเหมือนกันคุณเต๊ะ
พระเอกเหมือนกันอ่ะ ทีนี้นอกจากตัวนั้นอ่ะอ่าใช่
เอ็น เอ็มดี
เอ็น เอ็มดี
รุ่นมหาชนตัวนี้นะฮะ
เขาเรียกว่ารองเท้ามหาชน ใช่อ่ะ ให้ดูกัน
ที่เคยไฮเคยห้างแตกกันมาแล้วนะฮะ ตัวนี้นะฮะ
ใช่ห้างแตกกันแบบ
upper สีดำ แล้วก็ตัวปลั๊กเนี่ยสีน้ำเงินกับสีแดงนะครับ
ใช่
แล้วก็ upper สีขาวตัวปลั๊กสี
น้ำเงินสีแดง
ออกชมพูกับน้ำเงินนะครับ ตัวนี้ของผู้หญิง
ใช่ อันนี้จะเป็นของผู้ชาย
ตัวนี้ของผู้ชายมันคือเอ็น
นะครับ
เอ็ม ดี อาร์ วัน เลย
ใช่ อาร์ วัน แบบตัวแรกเลยจริงๆครับ
โอจีเลยนะครับ ไม่ใช่ เอ็น เอ็ม ดี ตัวใหม่ตัวอะไรเลยอ่า
ใช่
ข้างหลังก็จะเป็นแบบเนี้ย stripe ที่
เนี่ยเป็นแท็กสไตล์ที่แบบยอดนิยมมากเลยอยากได้
อ่า
สไตล์แบบสไตล์ต้องภาษานี้เท่านั้นสไตล์ต้องภาษาเป็นแบบ
อ่า นั่นแหละ
ญี่ปุ่นเท่านั้นเยอรมันเท่านั้นหรืออังกฤษเท่านั้นอะไรอย่างนี้
นะครับ ข้างหลังก็จะเป็นโลโก้ Adidas Original นะครับ
ใช่ ก็จะเขียนว่า the brand with three stripes นะครับ
พื้นใช้บูส
ใช่
ข้างด้าน พื้น อ่า พื้นรองเท้าด้านในจะมีปลั๊กอีกหนึ่งอัน
ใช่จะเป็นปลั๊กสองแยกกันแล้วอันนี้จะเป็นสีดำของผู้ชาย
นี่สีขาว อ่า ครับผม
นะครับผม ซึ่งบอกเลยว่าใครที่อยากได้ เอ็น เอ็ม ดี อีกครั้งหนึ่งนะครับอยากได้
อืม
เอ็น เอ็ม ดี แบบทรงโอจี
ตอนนั้นคาใจ
เลย คาใจ
หลายปีที่แล้วคาใจนะฮะ ไม่ได้ไปห้างแตกกับเขาตอนนี้นะครับ
ใช่
ราคา สี่พันหกร้อย บาทนะครับราคาป้าย
ใช่ครับทำเมื่อก่อนนี้ต้องจ่ายเงินควักเงินกันทีหนึ่งสองสามหมื่น
เกือบหมื่น
นะครับหรือบางบางตัวเกือบหมื่นบางตัวนี่ขึ้นแตะเลยหมื่นด้วยเหมือนกัน
อ่า อ่า
นะครับตอนนี้
ตัวนี้มีตั้งแต่ไซส์
นั่นเลย ตั้งแต่หกจุดห้า
หกจุดห้า
จนถึง สิบเอ็ดจุดห้า ยู เค
อ่ามีไซส์ครึ่งมีไซส์อะไรหมดนะครับซึ่งจริงๆมีไซส์หกนี่หมดไปแล้วนะฮะบนเว็บไซต์
นะครับ ใช่ครับ อ่าหมดแล้วนะครับแล้วก็ตัวสีขาวเนี่ย
นะครับ เป็นไซส์ผู้หญิง
จะมีเป็นไซส์ สามจุดห้า ถึง เจ็ด ยู เค
โอ้มีตั้งแต่สามจุดห้าเลยนะฮะ
นะครับ อ่าแต่ว่าเจ็ดหมดแหละ
เจ็ดนี่เจ็ดโอเคหมดก่อน
เจ็ดหมดแล้วแต่ว่าหน้าร้านอาจจะมีอยู่ หน้าร้านอาจจะมีอยู่ถ้าสนใจไปดูที่หน้าร้านได้นะครับ
อ่าบนเว็บไซต์ ครับผม
ก็จะมีทั้งคู่เลยในราคาที่แบบดีมากๆเลย สี่พันหกร้อย บาทเท่านั้นเอง ถูก
ยอดนะครับผม
มากๆถูกมากๆ แล้วก็ไอ้ตรงสีเงินเนี่ย ก็จะไม่เหมือนสีเงินปกติ ก็จะเป็นแบบเงินเงาๆ น้ำเงินเงาๆหน่อยนะครับ ก็จะมีความเป็นแบบพิเศษขึ้นมานิดนึงนะครับ
ครับ
แล้วก็เหมือนตรงนี้เนี่ยมันจะออก reflective นิดนึงด้วยนะ
อืม
reflective ด้วยตรงตรงสามแถบข้างนอก
ครับผม ใช่ถ้าถ่ายรูปใช้แฟลชนี่ก็จะเด้งเลย
ถ้าถ่ายใช้แฟลชก็จะเห็นเลย
ครับผม
นะครับใครที่ชอบ ใครที่รู้ตัวว่าแบบเป็นคนที่ชอบรองเท้า เอ็น เอ็ม ดี มากๆ แล้วอยากได้มาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
อ่ะ
ต้องไปโดนนะครับต้องไปโดนนะครับ
ครับผม ยังไงก็รีบกันนะครับก่อนที่ไซส์จะหมดจะอะไรนะครับก็ยังไงขอบคุณลูกค้าทุกคนขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับทาง SEEK Thailand นะครับอยากเข้าไปดูดูไซส์ดูรายละเอียดเข้าไปเลยที่
ครับ ผม ใช่
seek thailand dot com นะครับหรือว่าใครอยากไปจับของจริงก็อย่างที่คุณเต้บอกนะครับหน้าร้านทวนอีกครั้งมีที่ไหนบ้างคุณเต้
ครับ ไปที่หน้าร้านได้เลย มีที่ SEEK Central Embassy ครับ SEEK Central Lardprao แล้วก็ SEEK Mega Bangna
อ่านะครับผมก็ยังไงก็ไปเยี่ยมชมกันที่ร้านได้นะครับทีม SEEK เนี่ยอยากต้อนรับมากตอนนี้มีมาตรการป้องกันโควิดนะครับมีการวัดไข้มีการใส่หน้ากาก
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
มีการสแกนไทยชนะนะไม่ต้องห่วงมีเจลล้างมือมีอะไรให้เรียบร้อย
มีทุกอย่างผมครบหมดเลย
นะครับมีการ social distancing นะครับลองรองเท้าแล้วเราก็มีถุงเท้าแบบใช้แล้วทิ้งนะครับให้ที่ร้านนะครับเพราะฉะนั้น
ครับผม
SEEK ยินดีต้อนรับทั้งสามสาขาแล้วก็ seek thailand dot com ก็
พร้อมที่จะบริการทีมหลังบ้านก็
พร้อมบริการนะครับส่งโดยดี เอช แอล
อ่าใช่
อ่าทีม Customer Service ก็พร้อมบริการก็ติดตาม SEEK UNBOX ใหม่รอบหน้านะครับ
ครับผม
ยังไงวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีคร
ครับขอบคุณครับสวัสัดีครับ
บ